รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัวในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ โดยสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวท้องถิ่น และข่าวบริการ หัวข้อข่าวมีดังนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเปิดงานแสดงสินค้า พร้อมการเจรจาธุรกิจ เพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ สร้างความเชื่อมั่น ด้านการค้าการลงทุน รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมคณะเดินทางสักการะหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ปัตตานี เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนร่วมติดตามผลการดำเนินงานสื่อสารสร้างความเข้าใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มอ.ปัตตานีจัดกิจกรรมงาน Kick Off สร้างความเข้าใจร่วมกันเวทีความร่วมมือ MOU ประสานกลไกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมแก้จนคนเมืองปัตตานี และข่าวไปรษณีย์ไทยชวนคนไทยส่งสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชา ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เปิดงานแสดงสินค้าพร้อมการเจรจาธุรกิจ เพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นด้านการลงทุน ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเปิดงานแสดงสินค้า พร้อมการเจรจาธุรกิจ เพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่น ด้านการค้าการลงทุน รวมถึงการท่องเที่ยวของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้ชื่อ ฮัลโหลแดนใต้ปลายด้ามขวาน V2 โดยเมื่อวานนี้เวลา 17 นาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี นางพาติเมาะ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานเปิดงานแสดงสินค้า พร้อมการเจรจาธุรกิจ เพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ สร้างความเชื่อมั่นด้านการค้าการลงทุน รวมถึงการท่องเที่ยวของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้ชื่อ ฮัลโหล แดนใต้ ปลายด้ามขวาน V2 Southern Border Connect Expo 2025 ครั้งที่ 2 ตามโครงการมหกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน กลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน ประจำปีงบประมาณ 2568 มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา รองผู้ว่าจังหวัดนราธิวาส พาณิชย์จังหวัดยะลา นราธิวาส หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมจำนวนมาก นางอัมพิกาคงเหมียน พาณิชย์จังหวัดปัตตานีกล่าวว่า งานแสดงสินค้าพร้อมการเจรจาธุรกิจเพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดปัตตานี และเพื่อเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ทั้งเพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ สร้างความเชื่อมั่นด้านการค้าการลงทุน รวมถึงการท่องเที่ยวของจังหวัดภาคใต้ชายแดน ภายใต้ชื่องาน ฮัลโหลแดนใต้ปลายด้ามขวาน V2 พร้อมเจรจาธุรกิจจำนวน 2 ครั้ง ครั้งละ 150 คูหา เป้าหมายผู้ประกอบการ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน 2568 ณ สนามออมทอง โรงแรม CS ปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนจังหวัดปัตตานีและใกล้เคียงเป็นอย่างมาก ครั้งที่ 2 กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม 2568 สินค้าที่นำมาร่วมจำหน่ายประกอบด้วย สินค้าอาหารและเครื่องดื่ม อาหารทะเลแปรรูป เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย อาหารทะเลสดจากแพปลาจังหวัดปัตตานี แพปูโชคอุดมรัฐ และผลไม้ตามฤดูกาล เช่น ทุเรียนทรายขาวจังหวัดปัตตานี ทุเรียนสะเด็ดน้ำจังหวัดยะลา รวมทั้งงานนี้ได้มีโครงการเชื่อมโยงการจำหน่ายไข่ไก่ ปี 2568 โดยนำไข่ไก่ราคาประหยัดมาร่วมจำหน่ายด้วย เพื่อเป็นการช่วยเกษตรกรในการระบายสินค้า และพยุงราคาสินค้าให้ปรับตัวสูงขึ้น นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายนาทีทองกิจกรรมช็อปดีมีรางวัล ร่วมสนุกและลุ้นรับรางวัลมากมายตลอดการจัดงาน รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมคณะเดินทางเข้าสักการะหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ปัตตานี เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนร่วมกิจกรรมติดตามผลการดำเนินการสื่อสาร สร้างความเข้าใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อวานนี้เวลา 16:30 น.ที่วัดราชบูรณะ ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี นายคเชน กันนิกา รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยนายดุสิตสิงห์คีรี รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และคณะ เดินทางยังวัดช้างให้ เพื่อกราบนมัสการพระสุนทรปริยัติวิธาน เจ้าอาวาสวัดช้างให้ ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพก่อนร่วมกิจกรรมติดตามผลการดำเนินงานการสื่อสารสร้างความเข้าใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อบูรณาการและขับเคลื่อนกลไกการบริหารประเด็นสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในวันพฤหัสบดีที่ 31 กรกฎาคมวันนี้ ณ โรงแรม CS ปัตตานี และโรงเรียนบ้านปาเระ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ 3 จังหวัด และเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับวัดราชบูรณะหรือวัดช้างให้ เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า 300 ปี ตามตำนานเล่าว่าพระยาแก้มดำ เจ้าเมืองไซบุรีต้องการหาชัยภูมิสำหรับสร้างเมืองใหม่ให้กับน้องสาว จึงได้เสี่ยงอธิษฐานโดยการปล่อยช้างให้ออกเดินทางไปในป่า มีเจ้าเมืองและไพร่พลเดินติดตามไป จนมาถึงวันหนึ่งช้างได้หยุดอยู่ณที่แห่งหนึ่งแล้วร้องขึ้น3ครั้งพระยาแก้มดำจึงได้ถือเป็นนิมิตที่ดีจึงสร้างเมืองใหม่ณที่บริเวณนั้นและได้สร้างวัดชื่อว่าวัดช้างให้ต่อมาสภาพวัดได้เปลี่ยนแปลงสภาพไปหลายครั้งในปีพ.ศ. 2499 ได้มีพิธียกช่อฟ้าอุโบสถและปี 2500 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาภายในวัดยังมีพระธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์5ยอดโดยมีองค์ใหญ่อยู่ตรงกลางด้านล่างเป็นห้องโถงมีระเบียงเป็นวิหาร รอบองค์พระเจดีย์มีความสูง 59.09 เมตรยอดเจดีย์เป็นฉัตรทองคำ7ชั้นประดับทับทิมภายในองค์พระธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุปัจจุบันมีพระสุนทรปริยัติวิธานเป็นเจ้าอาวาส งาน Kick Off สร้างความเข้าใจมอ.ปัตตานีจัดงาน Kick Off สร้างความเข้าใจร่วมกันเวทีความร่วมมือ MOU ประสานกลไกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมแก้จนคนเมืองปัตตานีงาน Kick Off สร้างความเข้าใจร่วมกันเวทีความร่วมมือ MOU ประสานกลไกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมแก้จนคนเมืองปัตตานีจัดขึ้นในวันนี้ 31 กรกฎาคม 2568 โดยงานเวที Kick Off การสร้างความเข้าใจร่วมกันและเวทีความร่วมมือ MOU ประสานกลไกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้โครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม แก้จนคนเมืองปัตตานีภายใต้โครงการการพัฒนาและยกระดับการจัดการเชิงยุทธศาสตร์เพื่อกำจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคมกรณีศึกษาจังหวัดปัตตานีระยะที่ 3 เป็นปีที่ 3 ณ ห้องประชุมปริชยากรชั้น 4 สำนักงานวิทยาเขตปัตตานีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีโดยจะได้มีการดำเนินการเป็นระยะเพื่อที่จะ ดำเนินงานเป็นเชิงรูปธรรมต่อไป ไปรษณีย์ไทยเชิญชวนคนไทยส่งสิ่งของความช่วยเหลือผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชาไปรษณีย์ไทยเชิญชวนคนไทยส่งสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชาอาทิอาหารแห้งเสื้อผ้าผ้าห่มเสื่อ ยารักษาโรคอุปกรณ์ทำความสะอาดไฟฉายและของใช้จำเป็นอื่นๆไปยังตู้ปน.ช่วยผู้ประสบภัยไทยกัมพูชาณที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศน้ำหนักไม่เกิน5กิโลกรัมต่อกล่องโดยไม่เสียค่าฝากส่ง ทั้งนี้การเปิดจุดรับบริจาค4แห่งได้แก่ ตู้ปน.ช่วยผู้ประสบภัยไทยกัมพูชาบุรีรัมย์รหัสไปรษณีย์ 32000 ตู้ปน.ช่วยผู้ประสบภัยไทยกัมพูชา จังหวัดสุรินทร์ รหัสไปรษณีย์ 32000 ตู้ปน.ช่วยผู้ประสบภัยไทยกัมพูชาศรีสะเกษ รหัสไปรษณีย์ 33000 ตู้ปน.ช่วยผู้ประสบภัยไทยกัมพูชาอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ 34000 โดยสามารถส่งสิ่งของจำเป็นโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่บัดนี้ถึง 25 สิงหาคม 2568 ความสุขความสบายทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยการทำงานและทำความดี เด็กทุกคนจึงต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และฝึกฝนอบรมตนให้เต็มที่ จะได้สามารถประกอบอาชีพการงาน และปฏิบัติบำเพ็ญความดี เพื่อสร้างสรรค์ ความสุข ความเจริญทั้งของตนเอง และส่วนรวมได้ในอนาคต พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต 3 มกราคม 2567 จบข่าว หัตถการเพชรประวัติอ่าน